นะครับ เราจะพาทุกท่านมาพบกับความงดงามของ
You to the press conference of the Miss Grand Songkhla 2025 and also the host city of Miss Grand Thailand. อาหารการกินนะฮะ แล้วก็ผู้คนที่ใจดี
ดาแพม คุณ สังกัดช่อง 7 HD และอีกหนึ่งท่านครับ เสียงปรบมือต้อนรับเอมม่า เอมม่ามาตินี
Charlotte Thailand 2022.
โอ้โห
เหมือนเดิมนะคะ การต้อนรับของชาวหาดใหญ่นะคะ พี่น้องชาวสงขลาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางกันมานะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาก็ขอบคุณมากๆจริง ๆ ที่ต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นในวันนี้ค่ะ
Yeah.
กลับมาสองสาวของเราบ้างนี่คือลูก
ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ หรือว่าจังหวัดที่ใกล้เคียงนะคะ ขอบคุณที่มาให้การต้อนรับพวกเราอย่างดี แล้วก็มารอกันตั้งแต่
ฟ้าอ่ะยังไม่ใช่ <laughs> นะคะก็เดี๋ยวจะมีพี่พัชชาพลอยนะคะ ที่ร่วมร้องด้วยกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมอยู่ฟังเพลงด้วยกันแล้วก็ร้องเพลงด้วยกันนะคะ
ครับ ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เลยก็คือรองผู้จัดการกองประกวด Miss Grand สงขลา เป็นยังไงบ้างความรู้สึกในการ
ทองและเขาไม่หายให้ ก็เป็นดราม่าออกทุกช่อง
และจะเป็นลูกสาวมิยาคนต่อไป ขอบคุณค่ะ คณาธนาพรวัฒนาพันธ์ สงขลาทำถึงร่วมกับเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย คณาค่ะ มีพร้อมทั้ง 4B ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Body Beauty Brain และ Business ค่ะ แต่ที่คณามีเพิ่มอีกคุณสมบัติหนึ่งนั่นคือ Born to be ค่ะ ถ้า
อวยพรให้นิวประสบความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มายืนอยู่บนเวทีนี้ เวทีที่ทำถึงที่สุด
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้มิยาเนี่ย ยกมือขึ้นนะครับ รับเป็นเจ้าภาพในฐานะ host city การจัดการประกวด Miss Grand Thailand 2025 ครับมิยาครับ
ค่ะ ก็ สำหรับ การเป็น PD แล้วก็การเป็น host city ในครั้งอื่นต้องเท้าความทุกเวทีค่ะ ก็ การที่ได้เข้ามาอยู่ใน
สงขลาเมืองนี้มีดี สงขลา เมืองบ่ยางโบราณ